ไม่นอนเลยเย็นก็แก
ต่อ อี พี สองนะคะ เพราะ ต่อ อี พี สอง
โตกาโบกา
ต่อนะคะต่ออี
พอตอนตีหนึ่งนะถึงมาเดี๋ยวพาก็ลงมาอ่านต่อ
พี
ก็ค่อยเจอ
เฮ้ย เฮ้ย เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปฝากลูกหน่อยดีกว่า เห็นลูกชอบกิน
แล้วเมื่อกี้เองเห็นพี่พาได้ไง
คุณได้ยินเสียงเองเรียก เรียกน้อง
ไม่ใช่
ลูกชอบกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอ เออซื้ออะไรไปฝากลูกดี
เราจะไปห้างกัน
เฮ้ย คัพเค้กนี่นะ ลูกชอบกินเค้ก
เดี๋ยวรอน้องคุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปห้างสรรพสินค้ากัน
โห เดี๋ยวพรุ่งนี้พาลูกมาดีกว่า ไอ้ ยุงมันต้องไปกัดในตูด หยุดกัด
ขนาดมีพัดลมช่วยแล้วนะ
ไม่ใช่มันกัด มันแรงอะไรมันกัดมัน เอ็งเอาหมอไหมแม่
นะ
เอ็งเราแต่งบ้านใหม่แล้วนะในเกมอ่ะ
ออกไปห้ามลง
แม่กลับมาแล้วจ้าเด็กๆ แม่เอาของโปรดมาด้วย เย้ น้องออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่พาปล่อยแมวไปนานแล้ว เอาไปถามพี่พาทอง
จบแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ ก็ห้าม ห้าม ห้ามอยู่คนเดียวหรืออยู่ข้างนอกเด็ดขาด มันจะอาจมีคน คน ไม่ดีมาก็ได้นะคะ อันนี้เราเล่นเป็นละครนะ
หมามีถอดเสื้อใน
อืม
หมามีถอดเสื้อใน
เฮ้ย เอ๊ะมันหาย
เออ
พอจริงนะ
ไปถอดตอนที่ ถอดตอนที่
นะคะ เรื่องนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ให้หาที่ซ่อนไวๆเลย ไม่งั้นจะโดนฆาตกรก็ได้นะคะ บ๊ายบาย